โอ้
โอ้โห
ตกใจอะ
โอ้โห
แม่ดูดิ
อื้อหือ
อุ้ยนี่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 มาดูกระจุกนี้ เก็บไปฝัน
อยู่เฉยๆดิ
อุ้ยแม่มันทำไมปักหนังหัวขนาดนี้ สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เรียมก็จะมา นี่เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเนาะเดี๋ยวไม่ต้องว่าเรียมจะมาดูอะไรวันนี้เรียมก็จะมาจัดการ รักษาขั้นเด็ดขาด เด็ดขาดในที่นี้คืออะไรก็เดี๋ยวค่อยดูกันเนาะอันนี้ก็มาดูก่อนเพราะว่ามันไม่ไหวละ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยคือไม่ไหวแล้วหัว หูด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 ูนี่เต็มเลย คือเหามันเยอะมากเลยเนาะ ดูตายดินี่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  เราก็จะมา บงผมเหานะคะ ก็คือมันไม่ไหวแล้วอะ
ดูไข่ดิ
ไปดูไข่กันปะ นี่ เราตัดสินใจขั้นเด็ดขาดละอู้ นี่ เห็นนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มพิธีการกันเลยนะคะทุกคนจ๋า ก่อนอื่นก็ คลุมผ้าก่อน เพราะว่า น้องมันน้องบอกว่าไม่เอาไว้แล้วเพราะว่ามัน มันรักษาไม่ได้แล้วอะ นี่คือ นี่คือเรียมเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าเรารักษายังไงมันไม่หายถ้ามันไม่หายขั้นตอนสุดท้ายของเรียมคือถ้าไม่ไฟจุดก็คือโกนแล้วสุดท้ายเรียมก็ต้องเลือกโกนเรียมก็จะโกนให้น้องเนาะ เพราะว่าน้องจะได้หายไง เริ่มจากไหนก่อนดี ใส่น้ำมันจักรก่อนนะ
เดี๋ยวน่ากลัว
เดี๋ยวน่ากลัว
เปิดแล้วก็ถ่าย
เอา
ข้างล่างขึ้นไปเลย
เราก็ต้องดูปัตเตอร์เลียนด้วยเนาะ เจ็บไหม
แต่กระเดียม
เออแต่จะจีนะ
มีเหาหล่นไหม
วันนี้วันนี้น้องก็จะมาเป็นอีโรนซ่านะคะทุกคน โอ้โห มาดูทุกคนดู เหาติดอยู่ที่หัวเห็นไหม คือว่าถ้าเราอะจะขูดจะสางแค่ไหนอะมันก็ไม่มีประโยชน์ละ ปัตเตอร์เลียนทำไมเหมือนจะขาดใจไงก็ไม่รู้
เหาติดฟันแกะเล่น
<laughs> ความติดอะไรวะ
มันกินหอม
<laughs> จริงเหรอ
มันกินหอมอ่ะ
จริงเหรอ
อืมมันดึงอ่ะ
เดี๋ยว ทุกคนมาดู เห็นไหมที่ดำๆที่เป็นจุดๆน่ะมันไม่ใช่อะไรนะมันคือเหา เห็นไหม เราเริ่ม
หืมติดหนังหัวเต็มเลยเหา
เออ ดีแล้วที่เลือกโกนออกอ่ะกินไหมไม่กินผมไหม ทำไมพี่ไม่ได้กดแรงไงพี่กลัวเจ็บเออ
โกนโกนผ่ากลางไปข้างหน้าเลี้ยมแล้วก็เอาข้างๆสองข้างไว้
เจ็บไหม ต้องค่อยๆมัน
โคตรคัน
ใช่ไหม
อืม
เอ๊ะฟ้าหรือว่าเราจะเก็บไว้แค่นี้ เดี๋ยวขอโอ้น้ำมันจักรต้องมาแล้วค่ะจังหวะนี้เพราะว่ามันฝืดมากเลย ถือว่าถือไว้พี่หน่อย แล้วมีอุปกรณ์เจ็บไหมป้า
หูยเหาวิ่งเต็มเลยอ่ะ
เจ็บเลย
เจ็บเจ็บเหรอ
มันดึงมันดึงผมอ่ะ
โอ้โหเหามันกระจุกเลยอะ
อุ้ยป้า
หึ
มันแบบว่า มันแบบจิกจิกหนังหัวเต็มเลยอะ ดีแล้วที่เลือกแบบเนี้ย
โอ้มันเยอะมากเลยนะ
ถ้าไม่งั้นไม่ไหวแน่เลยมึงอะตายแน่ๆเลยเพราะว่าเหมือนมันมันจะดูดเลือดหมดเลยไหมเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บเหรอ
อืม
เดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องให้งั้นอะ
เปลี่ยนเครื่องก่อน
เดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องก่อน
มันดึงผมอะ
แล้วก็เปลี่ยนตัวปัตเตอร์เลียนแล้วนะจ๊ะ โอ้ตัวเนี้ยคมแน่เพราะเพิ่งไปฝนมา
อืม
ทุกคนก็ไม่ต้องกลัวนะบอกว่าจะดีดใส่หัวพี่ไหมไม่ต้องกลัวค่ะ พี่มันเป็นคนแข็งแกร่งกับเหา โอ้โห ดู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  มือสั่นอะ
อุ้ยเหาติดเส้นผมเป็นกอง
เนี่ยนี่คือเหานะคะทุกคนนี่เหานะไม่ใช่เห็บ
ตัดแล้วข้างๆไว้สองข้างดูดิจะเท่ป่ะ
เหมือนโล่งหัวเลยอะ
จริงเหรอ
อืม เย็นหัวเลย
เย็นเย็น ยกเย็นหัวเลย
อืม
อันนี้คือเลมเลมเคยบอกไว้แล้วว่าถ้าไม่หายก็คือ
โอ้โห
โอ้โห
จุดดำๆนั่นเหาทั้งนั้น
ถ้าไม่หายนะพูดไม่จบถ้าไม่หายก็คือถ้าไม่จุดไฟเผาก็คือโกนใช่ไหมแต่อันนี้คือเลือกโกน โอ้
โอ้โห
ตกใจอะ
โอ้โห
แม่ดูดิ
โอ้โห
อยู่เฉย สุดยอดดีแล้วให้ไม่งั้นมันตายเพราะเหาแน่ๆเลย
อืม ตายเลย
มันตายดิ ดีแล้วปาไว้ให้เลือกที่เลือกโกนอะ สงสารมึงอะ ออกกันนะ มันเยอะเกินไอ้
เอ้ย
ไม่กิน
หู
โอ้โห
ไม่ขาดหรอกนั่งเฉย
แล้วก็เดียมอ่ะ
นั่งเฉย
โอ้โห เหาไม่หล่นเต็มตัวหมดแล้วเนี่ย
ไม่กินแล้ว
เออไว้แค่นั้นแหละ
เอาไว้ไว้ข้างๆก่อน อยู่เฉย
เอ๊ะคัน
เวลาอย่างนั้นเราจะต้องมาจัดการ
โอ้มันเกาะตัว
นี่ไง
เนี่ย ไปตัดริมนู้น
เออ
ยิง
มา
ออกจากหัวกูซะ
นั่งเฉย
พี่ปาเท่เหมือนกันว่าหัวโล้นแบบเนี้ย
เสร็จมันต้องสระหัวก่อนนะ
เออต้องสระหัว
มันใส่ได้
อุ้ยนี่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 มาดูกระจุกนี้ เก็บไปฝัน
อยู่เฉยๆดิ
อุ้ยแม่มันทำไมปักหนังหัวขนาดเนี้ย
ไม่มีที่
โอ้โห
เราหากินไปไหนที่แรกเยอะตรงนี้ เยอะตัดอยู่นะ
เชื่อไหมว่าถ้าเกิดเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันด้วยแย่ ยิ่งเรื่อยๆอ่ะเนี่ยมาดูมาดู
โอ้
มัน เพราะว่าเราสางยังไงมันก็ออกไม่หมดอยู่แล้วไอ้เรื่องการสางเหาอ่ะ นะตะแคง เลยเลย
ไม่โกนคิ้วเลยนะ
ฮะ
เลเซอร์ผ้าขาวนี่
อือหือ
อยู่เฉย วันนี้เราจะเป็นจัดการขั้นเด็ดขาดเลยคือไม่ให้มันหลิวแล้วบนหัวเนี่ย มันไม่ไหวละ แต่
เฮ้ยหัวอีนี่สวยนะ
เออ หัวสวย
มาเรียนดูข้างหลังนี่เหมือนเด็กน้อย
<laughs> หัวมันเด็กน้อย เดี๋ยว
หัวสวย หัวสวย
ไม่กินหรอก
เหมือนว่าแม่อีหออีลิลลี่อะไรอ่ะ หัวเด็ก
แล้วก็เดียม ทีนี้แหละ ดูสิใครจะแน่
หัวอีกไอ้สัส
เดี๋ยวตัดตรงนี้ออกให้หมดก่อน
มันอยู่ตรงนี้อีก
ตัดริมนี้ออกก่อน
คันหัว
มันรักษาหมดอ่ะมันต้องให้มันอยู่ในเยอะ
อยู่เฉย
อืม
เนี่ยตัวนี้ติดอยู่ก็หัวลูกมันนะถ้าหัวหัวมัน มันกินมันตัวเล็ก
เดี๋ยว ไม่ไม่ต้องกลัวหรอกแม่มัน โล่งไหมโล่ง แล้วมันจะไม่คันเลยต่อไปเนี้ย ร้อนหน่อย อันนั้นมันหมายถึงเล็มตัดเอี่ยมแล้วนะแต่ว่าที่
อืมเหา
ที่ที่มันเป็นอันนี้เพราะว่าเหาเนาะ
ตาอยู่เฉยๆดิ
คัน
ที่ว่ามันเป็นเหมือนตะขุดตะขาบนะมันไม่ใช่อะไรนะทุกคนนะมันคือเหานะที่ติดอยู่บนหัวน้องอะ แล้วเดี๋ยวเราอะ จะไปให้น้องให้น้องสระก่อน
คันแบบ
เห็นไหม
ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเลยเด้อ อันนี้มัน
อืม
เดี๋ยวมันเอาออกไม่หมดหรอกเด้อมันต้องให้มัน
อืมต้องสระก่อน
ต้องให้ตาสระก่อน
อันนี้สามเอี่ยมเลยเนาะ สามสี่เหลี่ยมเนี่ย
ไซซ่ามีไหมล่ะอืม กิ๊บเอาไปค่าขวดสีเขียวน้ำมีไหมล่ะ
ไม่
ไม่มี
สระตรงนี้เลยนะ
อืม
คันอะ
ไม่มีอะไรสักอย่างมึง ซาตรงไหน
ไซซ่าในห้องน้ำพี่แล้วก็เปิดสวิตช์น้ำมาละ
วิ่งน้ำในครัวนะ
เออ เดี๋ยวเราจะให้น้องไปสระหัวก่อนนะเพื่อให้เอาเหาออกจากหัว
อืมคลิปนี้ก็แค่นี้
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะเดี๋ยวมาดูตอนแปลงโฉมของน้องในคลิปต่อไปว่าจะเป็นยังไงว่าจะสวยกิ๊กหรือเปล่าคือเหาว่าตัดไปเลยมันจะไม่มีต่อไป เราเห็นแล้วก็สงสารเนาะเพราะเยอะจัด โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หลังเขาจุกรูด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า